浪奔浪流，万里滔滔江水永不休，淘尽了世间事。
เห็นเสีย ข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังเป็นลาน เป็นโรงสี
พี่สุดหล่อค่ะ
วันนี้มานั่งสวนหย่อม พักผ่อนหย่อนใจ อยากรวย มีบ้าน มีรถ ขาดอย่างเดียวไม่มีแฟนครับพี่ แต่กำลังจะมีคนนี้นะครับ หนักเลย ผมมีลูกจ้างคนใช้พิเศษคนสนิทสนม เฮ้ยมาดิ
เดี๋ยวเลยครับ
เออ ดีมากดีมากเกินไป อ๋อวันนี้เรามีโปรแกรมจะไปไหนกัน
อ๋อ เราจะไปสงขลาครับ
เราจะไปสงขลา
ครับ
เราจะไปสงขลาจริงไหม
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้นะครับ อ่ะ เอาเป็นว่าไปขึ้นรถดีกว่า
ครับ
โอเค
Go Go Let's go 輝くマシンライダージャンプライダーキック仮面ライダー仮面ライダーライダーライダー
ถึงแล้วสงขลาโอ้สวยจริงเป็นที่น่าประทับใจ ไม่ได้มาหลายปี สวยขึ้นเยอะเลย เอ้ย ทะเลสงขลาสวยจริง ไม่ได้มาเที่ยวหลายปีใช่ไหม
ครับผม
เออ เฮ้ย กินอะไรดีวะ
ไปกิน MK
ที่กินได้ครับ
เออมีเหตุผลเว้ย
ครับเอามือเรียกไก่นะครับ
เรียกไก่ ไอ้น้อง เอ็งก็โลเสียใหญ่ เออ
เอามาเนี่ย
อะไรเนี่ย
เมนูครับ
เมนูเหรอ มีอะไรกินบ้างนี่ให้เสียดูก่อนสิ ทำไมมันอ่านไม่ออกนะ มันกลับด้านใช่ไหมเนี่ย อ๋อ อะไรเนี่ย ต้มกระดูกยุง เมนูนี้ราคาเท่าไหร่
Mimi
250,000 เอามาสองถ้วยกินไหม
กินครับ
ไม่ให้ตังค์ต้มเลือดหมู
Mimi
ใส่ไส้ไก่ ผัดเบ้าตา
คุณไม่เคย
อยู่นะครับ
ไม่เคยครับ
เสียใจครับคุณไม่กินคลีนเท่าไหร่จานเท่าไหร่ 300,000 แดงสุพรรณไหม โอ้โห ไม่ใช่นะ
เดี๋ยวเอาเครื่องดื่มอะไรครับ
พูดถึงเครื่องดื่มเอางี้ เอาข้าวสาลีมา2 จานเครื่องดื่มเอาไวน์ รู้จักไวน์มิเกอร์ไหม
ไม่รู้จัก
ผมก็ไม่รู้จักผมถามเห็นเขาโฆษณาอยู่เอางี้เอาเป๊ปซี่มา2 ขวดโอ้มาได้ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นดีกว่า
ครับผม
รอกับข้าวมา
ครับ
โอ้ย อิ่มน้ำสำราญ อิ่มไหม
อิ่มครับ
เดี๋ยวเขาหลังเสียพามาเลี้ยงไม่ต้องกลัวตีเช็คไปแล้ว เดี๋ยวบอกใครนะเช็คเด้ง ดึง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 
เหมือนลูกโป่งไหมครับ
เหมือนลูกโป่งเลยแต่ลูกโป่งไม่เด้งลูกโป่งลอยเช็คเสียไม่ลอย
ครับ
เดี๋ยวเว้ยกลับชัยภูมินี่ก่อนเว้ย
Go Go Let's go 輝くマシンライダーライダーキック仮面ライダー
อ๋อปีน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันทำอะไรกันนะ
รู้ครับเอ๊ะทำอะไรอ่ะ
ไปถามที่มีงานทำไหมเนี่ยคนเนี้ย
ไม่มีงานทำเลยอ่ะ
ยังครับ
ไม่มีใช่ไหม ยังไม่มีครับ
ทำงานมาเสียไหม
ไปดีไหมวะ
ไปเสียเขาไม่งกหรอก แต่ขี้เหนียว
ไปครับเสีย ไปก็ได้ครับ
ตามมาทำงานกันดีกว่าเรา
นี่เห็ดอยู่แล้ว
ตามมาตามมาจะพาไปทำงาน เฮ้ยมองกันให้มองกันมองกัน
เอามามา
นี่
นี่ที่นอน
ที่นอน
ที่นอน
ดูแล้ว ฟังนะฟังเสียนะ นี่คือบ้านพักของลูกจ้าง นี่ห้องของเธอ ห้องของเธอห้องของเธอ มีทั้งหมด3 ห้องเสียให้อยู่ฟรีเห็นไหม
เอ้ยเดี๋ยว
อะไรวะ
มึงชื่ออะไรวะ ชื่ออะไร สมศักดิ์
สมศักดิ์ ชื่ออะไรวะ
เนี่ย
ไม้
ไม้
สมหมายอยู่ห้องนู้นสมปองอยู่ห้องนี้สมศักดิ์อยู่ห้องนี้
โอเค
ตอนนี้รู้จักเสียแล้วเสียชื่อเสีย สุพร
ครับ
เสีย
ได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับตัวนี้ไม่ได้
ตัวนี้เป็นแม่ของมันครับ
โอเคเดี๋ยวเสียจะพาไปดูโรงงานต่อ
ครับ
เฮ้ยอย่าไปอย่า
อ้าวเฮ้ย มันได้จะรอ
ครับผม
พาลูกน้องไปดูสำรวจดีกว่าโรงงานน่ะ
เฮ้ย
ทำเข้าออกตรงไหนทำให้ถูกเวลา ไปหาดิเสียจะหาอะไรทำไปของฝาก
ตรงนี้ แก เนี่ย นี่คือต้นไม้ที่เสียแกให้ปลูกไว้ ต้นไม้ทั้งหมดเนี่ยเสียแกปลูกเอง มีเป็นร้อยล้าน แต่แกเอาไว้ที่นี่ก่อนมันมีอีกที่อื่น เออ เสียครับบอกแล้วครับทำไงต่อ
โอเค อ่ะตามเสียมาสิเดี๋ยวพาไปดู
เนี่ยพวกแกรู้ไว้จะทำงานที่นี่แหละ
นี่ รถลูกฉัน ลูกเอาไว้ขี่เล่น
ไกลเลย
โดนล้อ
เออ
เฮ้ยเสียงดังเว้ย ที่ในบ้านล้าง เสียงดังถามแบบลับๆตลอด
ไปติดไฟครับ
ใครพี่ไฟละฮะไหนใครพี่ไฟว้าย ไม่ใช่
ทำไมครับ
ทำนัดเช้าไว้ที่นี่
อ๋อ
อ่ะ
เจ็บตรงนี้
เฮ้ย เอา ของได้แล้ว เอาเงินมา
เดี๋ยวตังค์มันยังไม่มี ตังค์มันยังไม่มีเข้าใจกันหน่อย ให้เวลานิดนึง
เอองั้นกูจะให้เวลามึง30 วัน
เอองี้ดิ ถ้าไม่ได้แล้วก็จัดการฉันได้เลย
เออมึงเตรียมตัวตายได้เลย
เออเตรียมตัวลูกชายคำไหนคำนั้นเว้ยไปเว้ยครับ
ไป ทำงานหน่อยสิ เอ้ยพรุ่งนี้ เออขนไป เฮ้ยทำงานหน่อยสิ แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วจะยกกระถางเนี่ย
อ้าวมึงเป็นทหารเตี้ย
เออ กูมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับทหารจะพูดให้มึงฟัง
เฮ้ยเกี่ยวกับอะไรวะ
ไม่ได้กินข้าว
นี่เขานี่เรื่องเตี้ยเขานี่เรื่องเตี้ย
เฮ้ยไปทำงานกันดีกว่า
เปล่า
เสร็จแล้ว
เออยิ้มเลย
ของกับของ
ทำงานกันเรา
เฮ้ย ไอ้สั่งให้มึงกินข้าว
เที่ยงแล้วก็ต้องไปกินสิครับพี่
ไม่ได้สั่งอย่าไป
เออ
หลังผมจะไม่ไปอีกแล้วครับ
เออ ข้าวไม่ต้องกินก็ได้เสียยังไม่ได้กินเลยดูหุ่นนี่ มึงอย่าตัวมึงอย่าตัวหุ่นนั่นก็นักกล้าม
ชี้
อย่าทำให้เห็นอีกนะ ตามมานี่จะพาไปลงโทษ
เฮ้ยมันอยู่กับเบียร์ได้ว่ะ เปิดเด้งเลยมันนี่บอกเลย
ข้างแมงเลย
แล้วแฟนนอนนอนบ้านเลย
ประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยใจร่วมหมายรักสามัคคีไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาด เอกราชจะไม่ให้ใครคนดี
ได้เลยไปแล้วเฮ้ยเงี้ยโอ้ยเงียบมาได้อ่ะหนึ่งตัวเลขเงียบ
เฮ้ย วานแปลกๆนะ ไอ้นี่กูเห็นมันอยู่ที่ตลาดเลย ใช้เขียนขายาวอะ แล้วทำธุรกิจบังหน้าไว้ แล้วไอ้สัส
ไอ้กูรู้นะ ว่ามึงเป็นเอกเอกเอก
อะไร
หนอนบ่อนไส้
ไปอย่าพูดมากไปเดี๋ยว
ไปจับเปีย
ไอ้ลูกหมา ไอ้ลูกหมา
ตำรวจครับ ตำรวจครับ
ลูกน้องมาแล้วมึงเตรียมตัว
ผมเป็นตำรวจเสียครับ
มันต้องมีของแรกออก
เงิน นี่ครับเงิน
เสียใจด้วยจ้าเล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับเสีย
เสีย
นั่นแหละ
ออกไป
ได้เลย เดี๋ยว ออกเฉยๆไม่ได้ เดี๋ยวกลับก่อน ออกไม่ได้ เป็นรุ่นไหม ลูกเข้าได้ออกไม่ได้ เอาขึ้น
ไปกองแข
ไปก่อนครับ
เหนื่อยไหมครับเสีย
เหนื่อยนิดนึงไม่เป็นไรเสียสบาย
เอา โทษครับผม
อ้าวเฮ้ย ไอ้นี่
ไอ้เนี่ย
อ้าวจำเสียไม่ได้เลย
เอาเว้ย จำเสียไม่ได้เหรอ
เฮ้ยใจเย็นเฮ้ยใจเย็น
เฮ้ยไม่รู้จักนะ
ไม่ใช่เขา ยังไงหรอต้นไม้
ไม่รู้จักเสีย
สบายดีไหมต้นไม้
เอา เอา
เสียเป็นใคร
เสียสุพรไงเสียสุพร
รู้จัก ใครที่ไหน
เออมันงี้แหละคนลืมบุญคุณ ไปดีกว่าเว้ย ไปหาคนต่อไปไอ้นี่ไม่รักดีคนอื่นก็ได้ มานั่งอะไรอยู่ดีแล้วสมศักดิ์
เฮ้ยจำเสียได้ไหม
อ๋อ ฮะ เอ้าจำไม่ได้หรือ
เอา เสีย
เฮ้ยอย่าไปทำอะไรกับเขาโอ้โหเออออกมา
ครับผม
เออ ไปเลยมาทางไหนกลับทางนั้นเลย
เนี่ย
อย่าจินนี่ เฮ้ยอ้าวนั่งอยู่นี่เอง
เฮ้ย
จำเสียได้ไหม
จำไม่ได้ครับเสีย
อ้าวแล้วมึงเรียกเสียได้ไงล่ะเออ
ก็เสียสุพรไง
เสียสุพรไงจำได้ไหม
ลูกแม่สุนีไง
ถูกจำเสียได้ไหมจูนี่จูนี่โอ้จูจูแล้วน้องจำได้ไหม
ต้องใช้เวลาครับเสีย
เออโอเคอะไร
จำไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
อะไรเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้พวกนี้ จบไป
เฮ้ยมันไปหมดแล้วว่ะ
ครับมันนิสัยไม่ดีครับเสีย
เราเนี่ยแหละนิสัยไม่ดี
ครับ
ถ้ารู้อย่างนี้นะทำมาหากินปกติเนี่ยขนาดมึงก็ไม่เคยเป็น
มีใครบางคนให้คำนิ
แล้วเสียไปทำทำไมครับ
นั่นน่ะสิ
ยาม
เสียใจด้วยเสีย
โง่
ว่า
เนี่ย
จริง
รัก
ห้ามเลือด
โง่จริง
คือความ
ที่
เลย
จะติดกระดุมเม็ดแรกผิดอะเม็ดต่อไปมันก็ผิดแล้ว
ถูก แตกต่างกับฉันที่มอง
โอ้มีการโชว์สร้อยด้วย
ว่ารัก คือความสุข
รู้ไว้ ในเมื่อมันผิดแล้วก็
อาจจะเหนื่อยบางครั้ง
ขอให้เกียรติคนสุดท้ายชาตินี้เรื่องไปเป็นตัว
อาจจะเจ็บบางที
เออ
แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา
แล้วก็ รับกรรม ในนรก
อาจจะต้องผิดหวัง
รับความจริงกับโลกต่อไป
ก็ไม่เป็นไร
สวัสดี
อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยกัน
ครับนี่หนังของเราก็ ถ่ายกันมามีทั้งสนุกไม่สนุก หลุดมั่งขำมั่งแต่ก็เน้นความสนุกเน้นสาระ เน้นเรื่องราวมีสาระสอดแทรกเน้นความสนุกสนานนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆที่ดูพี่ๆน้องๆที่ดูก็หวังว่าคงจะได้รับ ความสนุกไปตามๆกันครับวันนี้พวกเราก็ ฝากละครของเราไว้ อ้อมอกอ้อมใจ
ความ
ทุกคนด้วยนะครับ
มากมายจริง
น้องๆสวัสดี ครับสวัสดีครับ
ความพยายามที่ทำเพื่อเธอ จะขอทำต่อไป แค่มีรอยยิ้มของเธอส่งมา ก็ชื่นใจ หากในวันพรุ่งนี้เธอจะตอบตกลง คงจะคุ้มค่ามากมายแต่ที่ต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ อย่าง น้อยฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยกันไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองมันยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ รักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆ อาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยกันไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองมันยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ รักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆอาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ